สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ขอสิ มารีวิวกระเป๋าให้เบิ่งพี่น้องพอดีมื้อนี้วันพุธเนาะ อัน พ่อน้องเจสสิก้าเราบ่ได้ไปอันขายของอะนะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตก <laughs> ฝนแบบตกเบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะวันพุธฝนตกเบิดมื้อปกติแล้ววันวันพุธนี่เราสิไปขายของอันอยู่โดนคาสเตอร์นะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้ไปมื้อนี้ ฝนมันตกเนาะแต่ว่าอันก็เลยลองไป วันพุธนี่มันสิมี car boot sale อยู่ ท็อกซี่นะพี่น้องว่าอ่าวันนี้ท่านผู้ชมเห็นบอกไทยนำนองข่อยก็ลงเด้พี่น้องนักเทื่อก็บอกเว้าเล่าไปแบบลงเนาะอ่ามีตลาดอยู่ที่ อ่าเปิดท้ายนะคะอยู่ที่อัน อันอะไรล่ะท็อกซี่ ก็เลยได้ของอะนะพี่น้องได้ของได้ของงามว่าซั่นซะ คนมาขายประมาณสองหนึ่งสองสามสี่สี่แถวห้าแถวนี่ล่ะพี่น้อง ประมาณจักคันละบ่ถึง ไอ้หนึ่ง บ่ถึงสามสิบคันหรอกเนาะพี่น้องรถอะนะแล้วก็ส่วนมากก็สิเป็นคนที่มาซื้อของมากกว่านะพี่น้องคนมา คนแบบว่าอาจเขามาขายแล้วมาซื้อนำจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราโชคดีเนาะเราเราเราได้ไปเจอรถคันหนึ่งเนาะแล้วก็ไปถามไปโน่นไปนี่แล้วก็ ไปได้กระเป๋ามาพี่น้องเป็นกระเป๋าแรดลี่เนาะใบละห้าปอนด์ใบละห้าปอนด์เนาะกระเป๋าแรดลี่มีกระเป๋า เอ็ม เค นำได้พี่น้องกระเป๋า เอ็ม เค นั่นสองใบหรือสามใบนี่ล่ะก็มีกระเป๋าแคทคิปสันเนาะแคทคิปแคทคิปสันเขาบอกเป็นภาษาภาษาไทยนะพี่น้องมันอาจสิอันอัน แล้วก็มีกระเป๋าอย่างอีกว่ะ มีแคทคิปสัน แล้วก็มีอันไอ้แรดลี่แล้วก็มีอันคิปลิงคิปลิงมันจะเป็นเปกระเป๋าเป้นะ เป็นเป้สะพายหลังอะนะพี่น้องเป็นกระเป๋าบางๆพ่อของเจสสิก้าแล้วก็บ่ซื้อเนาะแล้วก็เป็นกระเป๋าอีหยังอีกหลอกหลายหลายยี่ห้ออยู่แต่ว่ามีแต่เป็นยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยพี่น้องรองเท้าก็มีแต่ยี่ห้อดีๆเลยพี่น้อง อัน แล้วก็อีหยังล่ะอีกเสื้อ ไอ้ ไอ้บาร์เบอร์ได้เสื้อมาตัวหนึ่งสิบปอนด์เนาะพี่น้องเป็นเสื้อผู้ชายเนาะ เอออยู่อยู่ใส่ดอก <laughs> ไม่ยาเราก็มาฮอดฮอดนี่เราก็ซื้อไปไปสองอย่างเนาะซื้อเสื้อไปไปตัวหนึ่งสิบปอนด์แล้วก็ซื้อกระเป๋าเงินกระเป๋าแลนลีเงินนะไปสิบปอนด์พี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะอันว่าว่ามีแบบใดแน่เนาะอันนี้เป็นแลนลี่พี่น้องเป็นกระเป๋า shoulder bag เนาะกระเป๋าสะพาย ข้อยสิมักใส่กระเป๋าแบบนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเวลาเราไปตลาด car boot sale เราก็ อันเอาผ้าจังซี่เราก็เลือกของได้นะแต่ว่าข้อยตอนแรกเขาว่าสิเอาไว้อยู่ดอกสีชมพูเอาไปมามันบ่เข้ากับชุดนะพี่น้อง เวลาเราแต่งชุดนั้นชุดนี้มันมันบ่เข้ากับข่อยว่าซั่นซะเนาะสีชมพูย้านมันเปื้อนไวเนาะ ข่อยก็เลยเอามาคืน แต่ว่าข้อยจิกสีเหลืองสีส้มอยู่พี่น้องอันหนึ่งนะ อันนี้ห้าปอนด์อันนี้ห้าปอนด์เนาะสภาพข้างในบ่ใหม่กิ๊กเลยพี่น้อง ใหม่กิ๊กเลยบ่เปื้อนนะนะ อันนี้ก็แรดลี่เนาะแล้วก็ตัวนี้อีกพี่น้อง แรดลี่อันเจสสิก้าซื้อไปห้าใบซื้อก็พอเนาะ อันอันนี้ก็กระเป๋าแรดลี่พี่น้องสภาพนางฟ้าเลยนะพี่น้อง ค่อยค่อยเรามีหลายเด้พี่น้องแบบ เรามีแบบหลายอันนี้กับ นางฟ้าเลยเนาะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดละความใหม่นะพี่น้อง อุ้ยอีหยังนี่ โอ้มี มีหอดแมสนำพี่น้อง มีหอดแมสนำมีเงินบ่หือ <laughs> ตั้งเทื่อก็สิมีเงินอยู่บ่จักได้เบิ่งเบิ่ง บ่มีพี่น้องบ่มีเงิน เนาะอันนี้ก็กระเป๋า อ่า แลดีเนาะใบที่สองอันนี้ก็ห้าปอนด์เหมือนกันเออห้าปอนด์มั้งพี่น้อง แต่ว่ากระเป๋าเงินน่ะเราไปต่อเขาไปละสามปอนด์หรือเท่าไหร่ อันนี้อีกพี่น้อง อันนี้เป็นสีชมพูเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างพี่น้อง แต่คันจะเป็นสะพายน้ำก็สิอยู่สูงโพดนะเป็นกระเป๋าถือแล้วก็สะพายข้างเนาะตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารักเลยพี่น้องสลันอันอันลิงมัน ไอ้อันนี้นี่หมามันอยู่นี่พี่น้องกระเป๋าหมา น่าฮักเลยพี่น้องมันเบาอะนะ เบากว่ากระเป๋าไอ้ข่อยไปจับเบิ่งกระเป๋า เอ็ม เค มันก็เป็นกระเป๋าหนังคือกันแต่ว่าข่อยมีความรู้สึกว่า กระเป๋า เอ็ม เค มันสิหนักกันนะพี่น้องเวลาเฮายกขึ้นนี่รู้สึกว่ามันหนักกันนะ อันกระเป๋าแลลี่มันสิเป็นหนังมันหนังนิ่มนะพี่น้อง หนังนิ่มแล้วก็ทั้งรุมทั้งหยังมันมันสิบ่แข็งมันสิบ่แข็งแล้วมันสิบ่หนักกันนะ แต่ว่าสำหรับข่อยเอ่อสะพายไปซื้อของข่อยเอาข่อยคิดว่าคลิปลิงเหมาะกับข่อยเพราะว่ามัน มันเบากว่าแลลี่นะพี่น้องแต่ว่าแลลี่นี่เวลาเฮาไป อันหันมานี่อันจังซี่นะใส่กระเป๋าแลลี่ก็ก็ดีนะพี่น้องใบละห้าปอนด์เบิดพี่น้อง แต่ว่าพอเจสสิก้าเราซื้อหลายใบเราอาจสิต่อเข้าก็ได้พี่น้องตัวนี้ก็ ไปกับเราว่าสิบ่เอาเลยเด้ <laughs> ข่อยไปคุ้มแล้วเอาตัวนี้พี่น้องแต่ฮักก็ดอกก็สิบ่เอาห้าปอนด์หนึ่งถึกๆหนึ่งก็ว่า อยู่ร้านมันก็สิแล้วแต่เนาะแล้วแต่คันมันโปรโมชั่นมันก็อาจจะถูกอยู่แต่ว่าราคาเต็มมันก็ร้อยกว่านะ ร้อยร้อยยี่สิบจังซี่เนาะใบน้อยๆร้อยยี่สิบ อ่าร้อยห้าสิบคันใบใหญ่ๆก็สองร้อยก็มีนะพี่น้องแต่ว่าใบขนาดนี้บ่แน่ใจว่ามันมันจักร้อย มันอาจจะประมาณร้อยยี่สิบนี่ล่ะหรือว่าเก้าสิบแปดสิบประมาณนี้เนาะเวลามันถ้าต้องไปเบิ่งต้องไปซื้อช่วงมันโปรโมชั่นใกล้จะฮอดคริสต์มาสจังซี่มันสิถูกนะแต่ว่าอันนี้สภาพนึงบ่พี่น้องเบิ่ง มันมีรอยขีดข่วนเลยนะ <laughs> สภาพทั้งในทั้งในกับไม่กิ๊กเลยเด้พี่น้องเขาบ่ได้เว้าเล่นเบิ่ง แต่ว่าบ่มีห้อยอันบ่มีห้อยอันเปื้อนเลยว่าซั่นซะ บ่มีห้อยเปื้อนเลยแล้วใส่กระเป๋าอันดีๆแม่ใหญ่อันนี้มันแบบหลายเด้พี่น้องแบบ เสื้อผ้าเรามีแต่แบบยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันมันสิบ่แม่นใส่ข่อยนะพี่น้องมันใส่ใหญ่ใส่ไม่ยาพอดีพอดีพอดี อันนี้ก็แม่นพี่น้องอันนี้ก็สีชมพูเอ้ยสีโอรสพี่น้อง อันนี้ก็แลนลี่คือกันใช่ละหมาหมาเสียไปใส่ละ ตัวนี้บ่มีหมาบ่คือจังได ตัวนี้บ่มีหมาพี่น้องมีดอกไม้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีหมา นี่มันมันสีอันยี่ห้อมันจะอยู่ตรงนี้แล้วพี่น้องปกติแล้วมันสิห้อยหมาแต่ว่าตัวนี้ห้อยดอกไม้เนาะ ข้อยสิให้เบิ่งทางในเนาะพี่น้อง ข้อยสิเบิ่งทางในว่ามันมันมัน มันมันส่ำใดอะนะพี่น้องแบบ มัน สะอาดมากเลยเด้พี่น้องเบิ่ง สะอาดเอี่ยมเลยนะแบบ สมราคานะห้าปอนด์ ห้าปอนด์นะพี่น้อง ซื้อมาห้าปอนด์โอ้ยจะเป็นถือจะเป็นโชคดี <laughs> จะเป็นโชคดีเนาะนี่พี่น้องขายให้เจสสิก้ากับแปดสิบห้าปอนด์พอเด้ ขายเจสสิก้าก็ซื้อเอาเด้พี่น้องเจสสิก้าซื้อเอาอันห้าใบ ห้าใบแปดสิบห้าปอนด์แล้วขายคันขายใบใหญ่แล้วขายเศร้าปอนด์นะพี่น้อง ขายยี่สิบปอนด์แล้วก็ เราซื้อมาหาอันสิเนาะใบหน่อยเราก็ขายสิบห้าอันสินะพี่น้องใบ ใบอาจจะขายแล้วแต่สภาพเนาะเราไปขายส่งนะพี่น้องมันสิมีอันแม่ค้าคนหนึ่งเรามาขายอัน ใบนี้ก็งามพี่น้องใบนี้ใบนี้ก็งามแต่ว่ามันเลอะนิดนึงถือ มันอาจจะไปขูดนะนะพี่น้องขูดกับนายนี่เขาก็ว่าใบนี้ก็งามเด้ มันมันไฮโซนะพี่น้อง <laughs> มันไฮโซนะเห็นบอก งามดีเลย ค่อยมากกระเป๋าแลลี่เนี่ยมันบ่หนักนะพี่น้องกระเป๋ามันนิ่ม บ่ อันอันนี้ก็สิห้าปอนด์สี่ปอนด์คันอันใบน้อยๆนึงแล้วก็สิแล้วก็สิต่อเขาอะนะ เบิ่งตัวนี้ก็ มีเงินบ่ ลางเทื่อก็มีเด้พี่น้อง คันเฮาโชคดีก็สิได้ ก็สิได้เงินอยู่นำนี้เนาะ อันนี้ก็สีเหลืองพี่น้องอันนี้สีเหลือง บ่ ก็สิมียี่ห้ออยู่นี่ มันสิเป็นมันสิหูดอกโลดดอกพี่น้องกระเป๋าแท้นะ อันนี้ก็จะเป็นแนวใส่บัตรพี่น้องอันนี้สองปอนด์หรือสามปอนด์เลยละมั้งอันนี้อันหน่อยเนาะ แล้วก็สิมีกระเป๋าเงินพี่น้องกระเป๋าเงิน ทั้งหลายล่ะทั้งคืนทั้งนี้ กระเป๋าเงินอันนี้ก็ไม่ได้พี่น้อง ปกติแล้วมันสิเปลี่ยนเปลี่ยนในกระเป๋าใส่เหรียญใส่เงินนี่ อันนี้ก็ยังใหม่กิกอยู่เนาะอันนี้ก็ สามปอนด์หมดแล้วว่าสามหรือสามปอนด์สี่ปอนด์นี่แล้วต้องซื้อมาพี่น้องกระเป๋าเงิน แล้วก็จะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญเนาะพี่น้อง กระเป๋านี่สิส่งหนักแน่เพราะมันเป็นเหล็กสองสันพอดี สองสันผลพี่น้อง สองสันสองสัน ถอดได้ป่ะนี่ถอดบ่ได้เลยนี่ มันเป็นสไตล์พี่น้องสองสัน สองสามแล้วก็ สีส้มพี่น้องตัวนี้ แม่ยาเราซื้อไปกระเป๋าใส่เหรียญอันหนึ่งเนาะ อู้อันนี้ใส่บัตรพี่น้อง ใส่บัตรใส่บัตร บ่ ราคามีบ่เนาะเบิ่งก่อนเด้อ บ่มีพี่น้อง ปกติมันสิมีนะอันนี้ก็ยังใหม่อยู่เด้พี่น้องบ่ได้ใส่อยู่ อันนี้ยังติดอันนี้อยู่ห้าปอนด์สี่ปอนด์มั้งเขาว่าอันนี้ สี่ปอนด์นี่ล่ะคือ บ่ได้ยังโอ้อันนี้เขาซื้อห้าปอนด์พี่น้อง เขาซื้อห้าปอนด์เขาว่าห้าปอนด์เขาฝากซื้อเลยไม่แห้งเลยพี่น้อง อันนี้ยังบ่ใส่เลยแหละข้อยคิดว่านะพี่น้อง ห้าปอนด์ อัน สี่สิบห้าสิบผุนละมั้งเขาว่านี่ อันน่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยไม่แห้ง ข่อยเอาไว้แล้วของข่อยนะ <laughs> ข่อยเอาไว้แล้วแต่ว่าข่อยบ่ใส่ดอกข่อยไปใส่คลิปลิงมันเบาคือข่อยบอกสู่ฟังแล้วแล้วก็ ส่องใส่มันหลายเนาะอันนี้ข่อยเป็นคนซื้อ เขาว่าหาปอนด์ข่อยฝากจ่ายเงินเลย <laughs> เบิ่งพี่น้องงามแฮงเลย เปาแลดลี่ แล้วก็ใบนี่อีกพี่น้อง ส่วนมากก็สิห้าปอนด์เนาะตัวนี้เปื้อนอยู่บ่ฮึ ตัวนี้ก็สิใส่ใส่แน่เปื้อนแน่จักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง เปื้อนนิดหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าแนมมึงแนมมึงส่งไปแต่ อ่าการใช้งานเป็นตาเป็นตาใส่นะแต่ว่าเราก็เป็นตาเป็นคนแบบรักกระเป๋านะ สภาพนี่โอ้ยยังใหม่อยู่พี่น้อง บ่ห้าปอนด์ด้วยกันในตัวนี้ ตัวนี้ก็งามกันเลย shoulder bag แต่ว่ามันเป็น แบบถือนำมือสิเนาะ ตัวนี้ก็สิมีความน้ำหนักก็สิหลายเติบอยู่พี่น้อง ห้าปอนด์แล้วก็สีส้มพี่น้อง อู้ตัวนี้งามแฮง สีส้ม สีส้มสีส้ม อู้ยงามแฮงพี่น้อง สีส้มตัวนี้งามแฮง จะละปิดแนวใดล่ะ สีส้ม พี่น้อง ปอแลดลี่ งามแฮง หนังมันนิ่มๆนิ่มๆเด้พี่น้อง มันได้ยังอ๋อแล้วก็กระเป๋าใส่โทรศัพท์บ่ตัวนี้ สมัยติ <laughs> กระเป๋าใส่โทรศัพท์ติอันนี้ยี่สิบห้าปอนด์พี่น้องอันนี้หน่อยนี่ ยี่สิบห้าปอนด์เนาะคันอันน้อยๆมันก็สิลดราคาลงอ่ะนะพี่น้อง ยี่สิบห้าปอนด์ค่ะแม่นเงินไทยจักบาทอ่ะ อ่ายี่สิบปอนด์กับแปดร้อยประมาณพันกว่าเนี่ยล่ะพี่น้องตัวใหญ่ขึ้นมากก็สิแพงขึ้นมาก นี่ละพี่น้องก็มีซ้ำนี่เนาะแล้วก็ อ่าเมื่อวานนี่ก็แวะไปอัน แวะไปไอ้ร้านเนี่ยล่ะร้านชาไอ้ชาลติบ่แม่นจ้ะร้าน antique กันนะอยู่อัน ไปทำฟันน่ะนะพี่น้องก็ได้อัน ได้อิหยังล่ะ หินน่ะนะพี่น้อง หินควอตซ์เนาะสีชมพู rose quartz มา อันนี้ซื้อมาห้าปอนด์เด้ออันนี้ ซื้อมาห้าปอนด์แล้วก็ อัน แล้วก็ซื้อหัวอัน ไม้เท้าเนาะอันนี้หัวไม้เท้าพี่น้อง มันก็สิมีไม้เท้าก็จะมาหมุนใส่ หัวไม้เท้าแล้วบ่ฮู้เราซื้อมาจากบาทเนาะแล้วก็เป็นมีดพก มีดพกแล้วก็ เป็นอัน เข็มกลัด เนาะ แล้วก็อันอันอันนี้ค่อยไปใส่แล้วพี่น้อง ค่อยไปใส่แล้วตอนฉีดน่ะหอมอยู่เพราะอันตกค่ำมาเป็นเหม็นแหน่งๆแหน่งๆอะนะข้อยก็เลยเอามาคืนพอเจสสิก้าก็ว่าบ่เอาดอก รู้สึกว่ามันเหม็นแหน่งๆแหน่งๆอยู่นะพี่น้อง มาดมยามใดก็คือจั่งอันกินโตเฮาบ่แม่นกินนี่นะพี่น้องเหม็นแหน่งๆแหน่งๆ เขาก็เลยบ่เขาก็เลยบ่มาใส่เนาะตัวนี้เขาก็เลยเอามาคืนนะบ่บ่เอาแล้วเนาะ เพราะว่าแพ็กเกจแพ็กเกจมันงามเด้พี่น้อง แล้วก็ตอนเฮาฉีดนั่นหอมเด้ เวลาเฮาเอามาอั่นไว้โดนๆแบบว่าอันอยู่ฮ้อนยามมื้อแลงแล้วมันบ่บ่หอมเลยนะเหม็นน่ะนะข้อยก็เลย ข้อยก็เลยมาคืนข้อยสิให้ไปหาซื้อ Number Five มา Elizabeth Number Five ข้อยมักอันกิน Elizabeth Number Five เนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันเบิดแล้วนะแต่ว่าข้อยก็ คันฮอดยามมัน ฮอดยามมันอิหยังล่ะเสื้อตัวนี้อ๋อนี่เด้พี่น้องเสื้อ Barbour เสื้อ Barbour พี่น้อง บ่เสื้อผู้ชายตัวนี้ เสื้อ Barbour นี่ซื้อมาตัวละอัน สิบปอนด์พี่น้อง Barbour ตัวละสิบปอนด์ อันอยู่ร้านมันก็ประมาณร้อยกว่านี่ล่ะร้อยกว่าปอนด์ Barbour เนาะ ก็สิแพงแหน่จักหน่อย อันแต่ว่าเฮาไปซื้อ second hand ก็เลยถูกแน่เนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็สั้นนี่ละพี่น้องยาวอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ